อ้าว เปิดตัวก่อนใครครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า นะครับ กับเจ้าคันจิกกระแสเดือดนะครับ ที่ของยังไม่เข้าแต่ว่าลูกค้า request กันมาแล้วนะครับ นี่สั่งจองไปก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คันแล้วนะครับ กับเจ้า Ryoko Navy ครับ ตัวนี้จะเป็นคัน jig นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Ryoko นะครับนะดีไซน์โคตรสวยนี่ ดีไซน์โคตรสวย Ryoko Navy นะครับนะหรือว่าคันทหารเรือแล้วกันนะแหมอ้าวมาไล่ให้ดูกันเลยนะครับ มีเข้ามาครบทุก weight เลยนะครับ แต่ได้มาแค่ weight ละ ยี่สิบ คันนะครับ ได้มาแค่ weight ละ ยี่สิบ คันนะครับสำหรับคัน jig นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับ ของเจ้า Ryoko Navy อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าตัวนี้สวยยังไงนะครับ ตัวนี้สวยยังไงมาเริ่มจาก weight เล็กสุดเลยนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่นะครับ คือ พี อี ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสอง นะครับ ใช้เหยื่อ slow อยู่ที่ หกสิบ นะครับ max อยู่ที่ หกสิบ นะครับ แต่ส่วนมากลูกค้าก็จะใช้เริ่มต้นนะครับ ถ้า ศูนย์จุดสี่ เนี่ย ลูกค้าใช้เริ่มต้นตั้งแต่ สิบ กรัมเลยนะครับ สิบ กรัมจนถึง max ที่ หกสิบ นะครับ fast ยี่สิบห้า กรัมนะครับ test ยกลูกตุ้มได้ สิบ กิโลนะครับ ฉะนั้นหายห่วงนะครับ ฉะนั้นหายห่วงนะครับ นี่ดีไซน์สวยมาก รีซีทฟูจินะครับ ใส่ชุดแต่งสีทองครับ ท้ายทรงพุดเดิ้ลนะครับ สวยนะครับ เป็น blank สีฟ้าน้ำทะเลนะครับ ตรงคอนเซปต์ Navy นะครับ นี่ครับ การออกแบบดีไซน์นะครับ เรียบหรู แต่ว่าดูแพงมากนะครับ ใส่ไกด์ทรง เค แอล นะครับ หรือว่าเรียกว่า K เล็กก็ได้นะครับ ผมจะเรียกว่า K เล็กแล้วกันนะครับ บางคนเรียก เค แอล ไปเนี่ย ลูกค้ามือใหม่อาจจะงงนะครับ ผมจะเรียกมันว่าแบบไกด์ทรง K เล็กนะครับ แล้วก็เป็นฟูจินะครับ เรียกได้ว่าใส่แบบแน่นๆ พร้อมใช้งาน blank โคตรเล็ก ข้อสำคัญน้ำหนักโคตรเบา น้ำหนักโคตรเบาแล้วดูความเด้งครับ โอ้โห โคตรเด้งอ่ะ โคตรเด้งอ่ะ นี่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ และน้ำหนักโคตรเบา เป็นคัน jig ที่ผมต้องใช้คำว่าสวยเปลืองมากนะครับ ใช้คำว่าสวยเปลืองมากนะครับ น้ำหนักเบาครับ ไกด์ฟูจิ ทรง K นะครับ ทรง K เล็กหรือ เค แอล นั่นแหละนะครับ และก็น้ำหนักโคตรเบา รีซีทฟูจิ สวยนะครับ ต้องใช้คำว่าสวยเปลืองมากคันนี้นะครับ อ้าว มา weight ที่สองนะครับ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ Max Slow อยู่ที่ แปดสิบ นะครับ Fast สามสิบ นะครับ test ยกลูกตุ้มได้ สิบสอง กิโลนะครับ ตัวนี้นี่ ผมบอกได้เลยนะครับว่าใครที่เป็นสายหวานนะครับ ใครที่เป็นสายหวานนะครับ ชอบใช้เหยื่อแบบประมาณนักอ่า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ นะ ผมว่ากำลังสวยนะครับ และปลายโคตรเด้ง ปลายโคตรเด้งนะครับ เห็น blank เรียวเล็กนี่ดูนิ้วนิ้วชี้ผมนะครับ หนึ่งในสามของนิ้วชี้ผม และข้อสำคัญน้ำหนักโคตรเบาอ่ะ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เบาจริงนะครับ ใส่ไกด์ฟูจิทรง K ให้เรียบร้อยนะครับ blank สีฟ้าน้ำทะเลตรงชื่อคอนเซปต์ Navy ปลายโคตรเด้งนะครับ ก็ใครที่มองหาคัน jig นะครับ ใช้เหยื่อไม่เกิน แปดสิบ กรัม ผมแนะนำเลยครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน โคตรเบาและโคตรสวยนะครับ ใส่ไกด์ฟูจิให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมลุยเลย เรียกได้ว่าพร้อมลุยเกมใหญ่นะครับนะ มาคราวนี้เรามาที่ weight กลางครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือก weight อะไร หรือว่าแบบอาจจะเป็นคัน jig คันแรกนะครับ ต้องการ weight กลางไปใช้งานผมแนะนำ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ slow ได้จนถึง ร้อย กรัม fast ได้ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ยกลูกตุ้มได้ สิบสี่ กรัม เอ้ย สิบสี่ กิโล ขอโทษที ยกลูกตุ้มได้ถึง สิบสี่ กิโลนะครับ blank เบามากนะครับ ท้ายแต่งเหมือนกันเลยนะครับ สีฟ้าน้ำทะเลตรงคอนเซปต์ Navy นะครับ ไกด์จะเป็นนี่ ไกด์จะเป็นทรงสามขานะครับ หรือ เค ดับเบิลยู ผมเรียกมันว่า K ใหญ่แล้วกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปคิดมาก มันมีแค่ K ใหญ่กับ K เล็กแค่นั้นเองนะครับ ปลายโคตรเด้ง ปลายโคตรเด้ง น้ำหนักโคตรเบานะครับ ใครที่มองหาคัน jig แบบอเนกประสงค์นะครับ ยังไม่รู้ว่าเราชอบใช้เหยื่อเล็กหรือใช้เหยื่อใหญ่นะครับ หรืออาจจะเป็นคันแรกนะครับ ต้องการคัน weight กลาง ผมแนะนำ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนครับ ยกลูกตุ้มได้ สิบสี่ กิโล ฉะนั้นไอสาก อินทรีสละโฉมงามได้หมดนะครับ งัดกระเด็นเลยนะครับ มา weight ใหญ่สุดนะครับ พี อี หนึ่งขีดสอง นะครับ พี อี หนึ่งขีดสอง นะครับ slow ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม fast อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ยกลูกตุ้มได้ สิบหก กิโล โอ้โห แม่เจ้า คันแค่นี้ยกลูกตุ้มได้ สิบหก กิโล ปลายโคตรเด้ง ปลายโคตรเด้งนะครับ ไกด์เป็นฟูจิ เค ดับเบิลยู นะครับ หรือว่าฟูทรง K ใหญ่นั่นเองนะครับ เป็นไกด์ฟูจินะครับ น้ำหนักเบามาก น้ำหนักเบามาก อ่ะ ดูนิ้ว ดูนิ้วผมนะ ครึ่งหนึ่งของนิ้วชี้ผมเองนะครับ ครึ่งหนึ่งของนิ้วชี้ผมเอง และข้อสำคัญคือ มันโคตรเบาอ่ะ มันโคตรเบานะครับ และดีไซน์อ่ะ ดีไซน์มันเรียบหรูดูแพงนะครับ ดีไซน์มันเรียบหรูดูแพงมากนะครับ นี่ถ้าแปะยี่ห้อพวกแพงๆก็ ห้าหกพัน ผมว่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เลยนะครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นของ Ryoko นะครับ เป็นของ Ryoko ครับ เอาใจคนไทยครับ เรียกว่าสินค้าดีราคาไม่แรงนะครับ ต้อง Ryoko เลยนะครับ จัดแบบเน้นๆเนื้อเนื้อมาให้เลยนะครับ กับเจ้า Ryoko Navy ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่ล่าสุดไม่มีใหม่กว่านี้แล้วครับ เพราะว่าเพิ่งมาส่งนะครับ นี่ใหม่สุดๆแล้วนะครับนะผมมีมาแค่อย่างละ ยี่สิบ คันนะครับ ย้ำนะครับ มีเข้ามาแค่อย่างละ ยี่สิบ คันนะครับ ราคาเดียวเลยครับ หนึ่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ โอ้โห ฟังมาตั้งนาน บางคนคิดว่า อุ้ยพี่คัน สามพัน เปล่า คัน สามสี่พัน เปล่า ไม่ใช่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ทุกเวทราคาเดียวกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นะ มีตั้งแต่เวทเล็กสุดเลยนะครับ พี อี ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสอง นะครับ นะ พี อี ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า พี อี ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด แล้วก็ พี อี หนึ่งถึงสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ราคาเดียวกัน นะครับ ราคาเดียวกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ นะ บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส สองร้อย ครับ หนึ่งท่อใส่ได้สองคัน เท่ากับตกเหลือคันละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ใครจะรวมเพื่อนสั่งหรือว่าใครจะเอาเวทเล็กคันหนึ่งเวทใหญ่คันหนึ่งรีบจัดนะครับ เพราะมีมาแค่อย่างละ ยี่สิบ คันนะครับ มีมาแค่อย่างละ ยี่สิบ คันนะครับ นะ สวยมาก คันนี้ผมบอกได้เลยเป็นคันจิกนะครับ ที่ผมใช้คำว่าสวยเปลืองมากนะครับ และดูดีไซน์การเก็บงานทุกอย่างเนี่ย เรียกว่าเกินราคาแน่นอนนะครับ เกินราคาแน่นอนนะ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส สองร้อย บาททั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ทำเก็บเงินปลายทางนะครับ เพราะว่ามาน้อยนะครับ คันมาน้อย คันดีมาน้อย อยากให้คนที่อยากจะใช้ของจริงๆนะครับ ต้องการที่จะใช้ของจริงๆนะครับ นะ โอนได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ ร้านหทัยส่งสินค้าทุกวันอยู่แล้วนะครับ นะ ฉะนั้นหายห่วงแน่นอน ทักเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท แปดสิบห้า นะครับ อย่าลืมพิมพ์เลือกเวทให้เรียบร้อยนะครับ ย้ำนะครับ พิมพ์เลือกเวทให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าคุณช้าอาจจะหมดได้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ทุกเวทราคาเดียวกันนะครับ ทุกเวทราคาเดียวกัน อ้าว ผมต้องรีบไปแล้วนะครับ ใครช้าหมดอดนะครับ กับเจ้า Ryoko Navy ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม